เฝ้า มองหาแม่ค้าหน้านวล ทุกเที่ยวเรือด่วน ไม่เห็นนวลน้องพี่
ป้าวันนี้เราขายดีเนาะ
สงสัยต้องทำอาหารเพิ่มซะละมั้งไม่พอขาย
หนูว่าทำเพิ่มอีกสัก2-3 อย่างดีไหมป้า
ถ้าทำจะเองกับข้าคงทำไม่ไหวหรอกข้าว่าจะหาคนเพิ่มอีกสัก2-3 คน
แหม ขายวันหนึ่งตั้ง 3-4 พันบาทเดือนเดือนหนึ่งตั้งเท่าไหร่ละป้า
ทำเป็นพูดดีไปมีเงินก็ต้องเก็บฟุ่มเฟือยไม่ได้โว้ย
แหมป้าเงินน่ะจะท่วมหัวป้าตายอยู่แล้ว
เดี๋ยวถ้าเองทำเป็นพูดดีไป
เนี่ย เองเห็นอย่างที่ข้าเห็นป่าวะ
แกเห็นอะไรเนี่ยแกคิดอะไรอยู่อ่ะ
อ้าวก็นู่นไงมองดิร้านป้าเนี่ย
ก็เห็นอยู่อ่ะ
ขายดิบขายดีทุกวันเห็นลูกค้ามันพูดกันขายวัน 3-4 พัน
วันหนึ่ง 3-4 พัน
เอาจริงๆ
ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะ ฉันว่าเข้าทางเรา
ใช่
งั้นเอาตามนี้นะเอาตามที่เรา
ป้ามีอีกตั้ง 3-4 อย่างจำได้หรือเปล่า
แกก็ลองดูซิใบออเดอร์ที่เขียนไว้น่ะมีอะไรบ้าง
ป้า เรือท่องเที่ยวอ่ะเขาจะสั่งอาหารกล่องอ่ะป้า
เหรอเอากี่กล่องล่ะ
เห็นเขาจะสั่งเยอะสั่ง40-50 กล่องอ่ะเดี๋ยวพาป้าไปรับออเดอร์เองแล้วกัน
เอาอย่างนั้นเหรองั้นไปกัน เก็บไว้เผื่อไว้ทอนเงินลูกค้า
ป้าเดี๋ยวเรือจะเข้าตรงนี้แหละเมื่อกี้เขาโทรบอกแล้ว
เหรอแล้วอีกนานไหม
อีก5 นาที 10 นาทีเดี๋ยวก็เข้าแล้วป้ายังไงเดี๋ยวผมขอตัวไปเข้าน้ำก่อนแล้วกัน
เหรอแล้วรีบมานะเพราะป้าไม่รู้ว่าเรือลำไหน
แป๊บเดียวเดี๋ยวมา ลองงี้แหละ น้องๆให้กลับมาเอาเป๋าตังค์อ่ะเขาจะทอนลูกค้าอยู่ที่ท่าเรือน่ะ
แล้วป้าไปไหนละพี่
ป้าก็อยู่ที่ท่าเรือรับออเดอร์อยู่40-50 กล่องกลับมาเอาตังค์ทอนเนี่ย
โอเคจ้ะพี่เดี๋ยวหนูให้ อ้าวป้าแล้วได้กี่กล่องละทั้งหมดน่ะ
จะได้กี่กล่องล่ะไม่ได้สักกล่องเลย มันหลอกกันนี่หว่าบอกจะไปเข้าห้องน้ำหายไปเลย จะพาป้ามาส่งสักนิดก็ไม่ได้
ฮะป้าอ้าวแล้วเมื่อกี้เขามาเอากระเป๋าตังค์ไปอ่ะ
ฮะใครมาเอากระเป๋า
ก็ไอคนเมื่อกี้แหละที่มารับป้าไปอ่ะ มันกลับมากระเป๋าสตางค์มันบอกว่าป้าจะไปทอนลูกค้า
ฮะอะไรนะ
แย่แล้วป้าสงสัยเราโดนหลอกแล้วนะเนี่ย
โอ๊ยตายแล้วอะไรกันเนี่ย